วันนี้เราจะพาทุกคนไปกินก๋วยเตี๋ยวต้มยำในหาดใหญ่ที่เปิดมามากกว่า 15 ปีแล้ว เรารับประกันได้เลยครับว่าร้านนี้คือเด็ดจริง เปิดทุกวันครับ 8 โมงเช้าถึง 5 ทุ่ม พิกัดนะครับ มาจากเซ็นทรัล เคตรงมาเลย เลี้ยวซ้ายที่ซอยเล็กประมาณ 100 เมตร ร้านจะอยู่ขวามือ ชื่อว่าอากง Noodle ครับ นี่ผมมาบ่าย 2 ครับ คนเยอะแต่ว่าฉ่ำเร็ว ราคาบอกเลยครับว่าบ้านๆ ปริมาณนี่คือให้เยอะ เริ่มต้นที่ 50 บาท หมูสับ เอ็นหมู หมูเด้ง หมี่กรอบ เปิดหัวที่ต้มยำก่อนเลยครับ อันนี้ผมสั่งมาทั้งแบบแห้งแล้วก็แบบน้ำมาลองกิน ธรรมดาว่าเยอะเลยครับทุกคน เลยพิเศษคือเยอะมาก อีกอย่างนะครับ ที่ร้านเขามีไรเดอร์ครบ ใครจะสั่งไรเดอร์ก็ได้ เขาบวกไม่เยอะครับ จับต้องได้ ที่กินวันนี้นะครับ ให้เดอะเบสเลยคือตัวยำแห้ง ทุกคนครับ อันนี้คือหรอยจริง เพราะว่าได้แหลงครับ ของก็ถึงเครื่อง ถ้าเป็นต้มยำน้ำก็ไม่แพงครับ แล้วแต่ฟีลที่เราอยากกินเลย อันนี้บอกกับว่าทางร้านมีหมูให้เลือกหลายตัว จะสั่งเป็นหมูแยกมาทำต้มยำหรือเป็นน้ำใสก็ได้ อยากกินอะไรรีมิกซ์เอาเองได้ครับ ทางร้านเขาจัดให้ ถ้าให้สะใจกว่านั้นนะครับ แนะนำว่าให้สั่งกากหมูไปด้วย อีกอย่างหนึ่งนะครับ ต้องบอกก่อนว่าเขาไม่ได้มีแค่ต้มยำ ไม่ว่าจะเป็นพวกเย็นตาโฟ มีทั้งโฟน้ำนะครับ แล้วก็โฟต้มยำ ปลาลวกจิ้ม มันถ้าอยากกินเล่นก็สามารถสั่งได้ มาพร้อมกับน้ำจิ้มครับ ส่วนคนที่เขาพาเรามากินคือน้องนายเองครับ เขาบอกว่าร้านนี้หรอย ไม่แปลกใจทำไมคนเยอะครับ ร้านนี้เขาเด็ดจริง